มึง โอ้ ยุบยุบ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ปึ๊บ โอ้ ปลาดุก สวัสดีครับผม นี่มาใส่เบ็ดครับ กับทีมงานครับ นี่เป็นตากล้องครับ อันนี้คุณครูนี่ใส่ครับ เสียบเบ็ดครับ ทีมงานอยู่ทางพุ่นครับ มันบ่แจ้งครับ สามสี่คนครับ เดี๋ยวเรามาติดตามครับ ท่านครูฟอร์ดมั้งครับ วันนี้บ่ได้เตรียมหยังมาครับผม น้ำไปเด้อนี่ คือไว้ดิ เดี๋ยวลองไปติดตามกันครับ เบ็ดจักหลังกว่า ฮะ เบ็ดจักหลัง เบ็ด 40 ครับผม
มาเดินทางมา
อันนี้ลงมาใส่เบ็ดถุงใหญ่ครับ ของใส่มันหกพุด เดี๋ยวจังไปมึงครับผม มึงครับผม
หาจานมานี่
เดี๋ยวกำลังเสียบเนี่ยครับ
เดี๋ยวนี้ละ
ไป หมานว่าหมานจังได๋มาลุ้นนำกันครับ มื้อนี้มีแต่ทีมงาน มีแต่เซียนครับ ดวงหนึ่งอยู่พุ่น ดวงหนึ่งอยู่พุ่น อีกผู้หนึ่งอยู่พุ่นครับ
เนี่ยเมื่อหลีอยู่นี่นี่
เดี๋ยวมันเกี่ยวต่อเขานะ
การใส่เบ็ดกบ
ใส่สูงโพด ไป จะมาลุ้นนำกันครับ
เอาหอดนี่มัน
เอาครับ ตรงไปเลยบัดนี้ ตอนนี้ก็หาหม่องใส่ยากครับ
มานี่ล่ะ มาทำไมนี่
ย่างมาพี่ แล้วก็ตรงไป ย่างมาโค้งปุ๊บ แล้วก็ตรงตรงไป
แม่นบ่ต้องเลี้ยวมาเด้อ
ตัวนี้หาหม่องใส่ยากครับ
เอา
มาตำกัน
ลองบ่ ฮะ เออ
เนี่ย เซียนโดงพุ่นครับ เพิ่นใส่เบ็ดอยู่ ใส่ขึ้นมาตำกันนี่ สามสี่คน <laughs> ขันใส่ผู้เดียวนะมันเบิ่งหวาเอาติ
บ่ มันบ่เป็นตาไปอีหลีดงหมู่อ้ายไปของหั่น พี่ เรากลับบ่ กูบ่
เสียบหลุมนี่แหละ จังหมัน ไปเอา มันหมานเด้อทุกคน นี่เป็นมือกล้องครับ
ขอกินก็กินส่งของหลานเด้อ อย่าตื่นส่งหลาน
ทางย่างก็หกครับ เปิดไม้ไหมครับ
ไม้ไหมตอนทุ่มหนึ่ง ไหนก็ไปบ่ได้ ใส่เลยเนาะ
ใส่เลย
บ่ใส่บ่ได้เบ็ดบักหลาย
ใส่มึงเงี้ยนะอู้ เงี้ยเต็มเลยครับ นี่ เอาเสียมึงเนี่ยเสียมึงเนี่ย
แต่ทีนี้ได้ครับอย่าดราม่ากันเด้อ สำหรับผมผมสิกอประมาณนี้ นี่แหละครับ
ครับ กอหลังเนาะ
แม่น
นี่ครับ ผมนั่งนี่ครับ ปลาตะเพียน ตะเพียนบ่ ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนหลายอยู่ดิ เขาเจ้าไปไว้นะครับ ปิ้งแซ่บพอดีดิ หลังนี้ปลาคอครับ อุ้ยอย่าหลุดเด้อ อู้ปลาคอครับนี่ครับ ตัวมันใหญ่เป็นไง นี่ครับ ตกงานมันเลยครับปลาคอ น้ำกินหลอบเลยก็ผมว่า เป็นบางหลังครับ จะได้ เอาเดี๋ยวผ่า ไปมาปลดครับ จะมาลุ้นหลังต่อไปน้ำกันครับ สวัสดีครับผม ยามรอบไปรอบสองรอบสาม
รอบที่สองครับ
รอบที่สองครับ มันมานครับ ทีมงานทางคุณ เอาจะไปลุ้นน้ำกันครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้มึงเด้อครับผมหลังเลย
เก็บเป็นทีมเขียว
ติดปลาครับ ไปยังเอาปลาดุกด้วย ปลาดุกครับ
เซ่ครับจะดูครับ
ปลาดุกบ่
ตายแล้วครับ ตายแล้วครับจังหวังแล้ว
เออตายเลยอะ
บ่เหลือ
เรียบร้อยเลย ตุยเลยครับ นี่ลูกใหญ่มันดิ
ร้อย
งามอยู่
จะเรียบร้อยก่อน
<laughs> ตุยก่อนครับสุดยอดครับ จะไม่หลุดหลังต่อไปน้ำกัน มาหลุดน้ำกันครับ ใส่ โยกโยกอู้ปลาดุกครับ อู้ ดุกนี่ครับ จับดีเด้อจับดีเด้อ นี่ครับ อู้ ครับ
ฝากยกฝาก
นี่ครับ
อิหยังคือบาดอะ
หืม
อิหยังคือบาด
มันถืกกัดเด่น นี่ครับ ดุกนาครับ
อิหยังมากัดมันเหรอ
ตัวงามอยู่ครับผม
เงียบเงียบเงียบ ไปหลังนั่น ไปหลังนั่น ไป
เฮ้ย
ไปหลังนั่น
โยกโยก นี่ครับ นี่ครับ ปึ๊บ โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ นี่ครับ โอ้ ดุก เรียงกันสองหลังเลยครับ ตัวใหญ่เลยครับผม นี่ครับ ใส่ปากลุง โอเคครับ เดี๋ยวยังรุ่นหลังต่อไปนำกันครับ ผลงาน เสียน้ำเพิ่นครับ นี่ครับ ปลาดุก ดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่งครับ กำลังเสียบเหยื่อครับ
ปลาดุกบ่
ปลาดุกกับปลาค่อ ถึงหล่อนถึงบ่หล่อนครับ
เอาขึ้นถือมาพี่เนาะ
นี่ครับ กำลังเสียบเหยื่อครับ
บางคนก็เสียบแล้ว บางคนก็เสียบหัว
ครับ แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันเนาะครับ เราจะไปดูกันครับ ไป ไปยัง
ทำพระเยซู
ขอหน่อยครับ แต้มแรก นี่ครับ เมื่อ โอ้
ตาย
ตาย ตายคาที่ ตุยครับ แต้มแรกครับ โอเคครับ เราจะมาลุ้นหลังต่อไปนำกัน ครับ กำลังเสียบเหยื่อครับ โอ้ หลายเลยเหยื่อ ใช่ไหมนี่วะนี่ นี่เอาสมวกมานำครับ ไว้แทงปลา รอบแรกครับผม จะมีผลงานมาครับ เดี๋ยวเราจั่งไปลุ้นนำกันครับ หลังใดเดี๋ยวจั่งสิถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ ไป ครับผม เดี๋ยวเราพยายามเบ็ดนำกันนะครับ นี่ครับ เราไปลุ้นนำกันครับ สิหมานหรือบ่หมานจั่งติดตามนำกันครับ
กลับมายังโมง
เสียดายครับ
5 โมง 5 โมงแรงวะ
เราก็ไปลุ้นน้ำกัน
ก็ไปโดนเดี๋ยว
เดี๋ยวยังไปลุ้นน้ำกันด้วยครับพี่น้อง หลังนี้ครับปลาคออยู่เนาะ คอหน่อย โอ้ คอหน่อยครับ พุ่นนะ ขอบอกเลย นี่ครับ ตัวนี้มันนี่ สุดยอดครับ เดี๋ยวให้อ้ายเอาถุงแหลมาใส่ครับ มึง โอ้ ยุบยุบ โอ้ ปลาดุก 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 โอ้ กินตามหลังตัวนี้ นี่ครับ ของเซียนอามเพิ่น ย่างงามเพิ่น เพิ่นนุ่นได้เสียบไปว่าหั่นครับ โอ้ สวยงามเลย งามครับพี่น้อง นี่แหละ ได้จังซี่หลายๆ ตัวนี่ผมว่าคุ้มอยู่ นี่ครับ ดุกหน้าครับ โอ้ สุดยอดครับ มีผลงานครับ
ครับ พยายาม
ปลา
โอ้ เราได้สองตัว
ตายเลยนะ
เปิดตัวปุ๊บ
ตัวงามอยู่
โอ้ ไปว่าไทยออกคลิปกัน
ปลายังไง
ผมก็กินเบ็ด
ปลาตะเพียนดิ
ปลาตะเพียน
โอ้ ปลาตะเพียน
ก็กินเบ็ด ก็กินเบ็ด
มันกินอยู่ดิ มันกินเงี้ยกินเดียนหมดปลาตะเพียน
เต้ เต้
ลามเอา
เอาไปลาม เอาไปลาม
โอ้
สุดยอด สุดยอด
โอ้ย โอ้ย เรียนมา
เฮ้ย ผลงานมึงกันนะ มึงกันนะ
รอบนี้ นี่แหละ
โอ้ เย็นนะ
ยัง
ตัวงามหมดเลย
พ่อเขาว่าใส่เสียบเงี้ยสุหลังไหม
แต่ของแกดูไม่เสีย
คุณครับ คุณครับ
มีแต่ของดิ
บ่ ในถุงน่ะ
โอ้ พี่น้อง นี่นะ ตัวงามเลยนี่ มีแต่ปลาดุกเลย ปลาดุกหลายกว่า ครับ ปลาดุกหลายโพด
เอาหมูเล่นๆ เล่นมาอย่างแม่มเบิด บักหอยแม่งลุ้มเป็น 10 แม่
บักหอยหลายเฮ้ย
งานกินฮอดเบ็ดเฮาพุ่น
โอ้ย ติดคือกัน
หลังๆ นั่น อันบักหอยอยู่หลังเบ็ด หลังข่อยเลย ข่อยว่าเสียบอันเนี้ย กินไม้นั่นแหละ
เอาว่าหั่น บักหอยสามหน่วย
ยกขึ้นมึงกันนะ
ว่าสิจับเอา
นี่
มันปลาดุกเฮ็ดหนวดตัวโบอยู่ไหม
นี่แต่กูมันมานเลย
ขอแปลงเฮ็ดให้มันเด้อ
เอามีขีดมาเสียดังไฟ
เขาใส่ผ้าดัก
มีขีดด้วยสิ
นี่ไหม อย่างมันหมดแล้วเก่าอะ
มีขีดดิ
ไปสูบยาแล้วเหรอ
บ่
ไม่ตัดออกได้นี่ ลงเลยได้
บ้าแซ่บๆ ครับ
เอาไว้เอาไว้คัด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 
ครับผม
คัดไทยไหมเลย
ไทยหนาคนนิดนะผม
สีเนี่ย
เนี่ยคนนิดครับ
อย่าบอกประวัติได้คุยไอ
ประวัติผู้
นี่ครับปลาตะเพียนครับ
จบลูกเสือสามัญป.6ครับ
เอามาผลงานกันนะครับ ทีมงานนี่ครับ ผลงานครับหอดเอียนครับ
คือได้ไร
นี่ครับผลงานครับ
ตายเบิดครับ
ปลาตายหลายกว่าปลาเป็นสินี่ครับของเซียนโดงครับ
ครับ
โอ้
คุณครับในของอีกครับ
ตัวเขาเพิ่งเอาเหรอครับ
มึงครับ จ่าโดงนี่ตัวท็อปหอดเอียนครับโอ้ตัวนี้เอียนนี่ครับพี่น้อง
เป็นเพิ่นละ
ครับเซียนโดงครับเป็นกับหมานครับ
เพิ่งเอาบ้านเลยเหรอ
พุ่นมาสั้นแล้วอยู่ครับพุ่นพุ่นมีหุ่นเห็นไฟอยู่หุ่น
เนี่ยมันเอาขึ้นมาแล้วก็เก็บละไม่ใหญ่ไว้ตรง
แล้วก็อยู่เทียงนี่แหละครับ แล้วสิกลับบ้านครับผมมากันทุกคนครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นี่เลยครับผมปิ้งปลาไปว่าได้กินครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าหันมาใส่กับแจ้งยีไทยมึงด้วยครับผม ไปซ้ำนี่ก็ตัดปีสวัสดิ์ครับผม